ช่วงนี้คำยอดฮิตติดหูคงจะหนีไม่พ้น เพื่อนช่วยเพื่อน มาแลกผู้ติดตามกันค่ะ ครีเอเตอร์มือใหม่ เปิดการมองเห็น มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน นี่คือเจนสมัยก่อน ตอนที่ยังไม่มีอะไรเลย แค่โพสต์คลิปเล่นๆก็โดนหัวเราะใส่แล้ว จะทำไปทำไมวะ คนดูไม่กี่คน เป็นดาราเหรอ ไร้สาระชะมัด เสียงแบบนี้ดังอยู่รอบตัว จนบางครั้งเราก็เกือบเชื่อว่า หรือเรามันไร้สาระจริงๆวะ แต่เจนก็ยังดื้อทำต่อไป ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่มีใครสนใจเลย ได้แต่บอกกับเพื่อนว่าเราทำช่องนะ แต่คำตอบที่ได้คือความว่างเปล่าและความเงียบ หรือแม้แต่คำให้กำลังใจยังไม่มี ลับหลังยังมีเสียงนินทาหัวเราะเยาะเย้ย ตอนนั้นไม่มีแม้แต่ปุ่มกดรับเป็นเพื่อนจากใครสักคนที่รู้จัก คลิปแรกๆ มีคนดูแค่แม่ น้องชาย แล้วก็เพื่อนสนิทที่คอยกดไลค์ให้เพราะกลัวเราท้อ คนอื่นไม่แม้แต่จะชายตามอง จนวันนี้เจนเริ่มเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ ยังไม่ได้ดังอะไรหรอก แค่เริ่มมีคนดูเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เริ่มมีคนแชร์บ้าง แต่อยู่ดีๆ คำขอเป็นเพื่อนก็เด้งรัวๆ โอ้โห คนที่ไม่เคยคิดจะทักยังอุตส่าห์กดแอดมา พอรับแล้วข้อความก็ตามมาติดๆ เฮ้ย ดูคลิปให้เราหน่อยดิ ช่วยแชร์ให้หน่อยนะ อยากปังเหมือนแกบ้างอะเพื่อนช่วยเพื่อนนะ เอาเฮ้ย สมัยเราทำใหม่ๆ ทำไมมีแต่คนว่า ทำไมไม่มีใครยื่นมือมาช่วยบ้าง แต่พอวันนี้เริ่มมีโอกาสทำเงินได้ กลับรีบแห่มาเป็นเพื่อนกันใหญ่เลย เฮ้อ บางทีก็ได้แต่ขำพูดกับตัวเองว่า ร้อยวันพันปีไม่เคยทัก ไม่เคยกดไลค์ ไม่เคยกดใจให้ แต่พอเป็นครีเอเตอร์มือใหม่เท่านั้นแหละ สร้างปฏิสัมพันธ์กันทั้งวัน ทักทายวันละ5เวลา เช้าสายบ่ายแลงก่อนนอน ไม่ว่าจะกินข้าวดูหนังฟังเพลง ต้นไม้แปลกกล้วยหนึ่งต้นมี2ปลี วันนี้ทาเล็บสีแดงแมลงสัตว์กัดต่อย มะม่วงหล่นตามพื้น บอกเลยว่าแต่ละวันพันกว่าเรื่อง แหม อีฉันก็บ่นไปแบบนั้นละค่ะ แค่อยากจะบอกว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในชีวิตคนเรามักจะมีบางครั้งที่สิ่งที่เราทำนั้น กลายเป็นเรื่องที่คนอื่นไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจก็กลายเป็นการดูถูก วิจารณ์ หรือตัดสินว่าไร้สาระ หรือไม่มีประโยชน์ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่มีค่าหรือไม่นั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของใครเลย แต่อยู่ที่ความตั้งใจและความหมายที่เรามองเห็น เรื่องราวที่คุณเจอเป็นตัวอย่างชัดเจน ตอนคุณเริ่มทำคลิป คนอื่นอาจหัวเราะเยาะ มองว่าไม่ควรเสียเวลา แต่วันหนึ่งคนที่เคยว่ากลับหันมาทำในสิ่งเดียวกัน แสดงให้เห็นว่า ไม่มีใครรู้จริงๆหรอกว่า อะไรคือสาระหรือไร้สาระ เพราะเวลาต่างหากที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ทำมีคุณค่าหรือสร้างผลลัพธ์ได้จริงหรือไม่ และเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า บางคนไม่ได้อยากอยู่ข้างเรา เขาแค่อยากอยู่ข้างผลประโยชน์ที่เราถืออยู่ เพื่อนแท้ไม่ใช่คนที่เพิ่งแอดมาเวลาเราเริ่มเปิดรายได้ แต่คือคนที่ยังอยู่กับเราตั้งแต่คลิปแรกๆที่เราไม่มีคนดู